จะไปหาคอนเทนต์ <laughs> ลูกสาวบอกว่าแม่จะเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะไปทันหรือประมาณ 3-4 คลิปแล้วล่ะ เพราะว่าลงไปเนาะก็ลงทุกช่วงนั่นแหละเช้ากลางวันเย็นเนาะเป็นประมาณ4คลิป5คลิปแล้วล่ะที่ลงไปงานยังไม่ได้เต็มที่เลยนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าตื่นเช้าเราก็จะได้งานเยอะนะคะ เมื่อเช้าก็ดูฟีดได้ 2-3 ท่านนะก็เจอเขามีรางวัลเมื่อคืนหลับเลย เมื่อคืนหลับเลยเร็วมากเมื่อคืนพี่ก็หลับนะคะเพื่อนๆค่ะออกจากเพื่อน 3 ทุ่มเนาะป้าน้อยเนาะ <laughs> ตัวเลขเท่าไหร่เราไม่สำคัญใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะขอให้เรามีใจตรงกันที่มาอยู่ในระบบ Facebook ก็พอละนะคะแบบผ่านไปแล้วแบบยินดีจริงๆอ่ะ คือเราจะได้มาอยู่ด้วยกันป้าน้อยบอกขอตัวค่ะป้าน้อยน้องซิมขอขอบพระคุณป้าน้อยมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ระบบด้วยขอบคุณพี่เพื่อนๆจ้ะเนาะวันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าถ่ายฟีดน้อยนะคะวันนี้เนาะคือใครเนาะเข้ามาหนึ่งท่านเนาะ ใครนะคะใครเข้ามาก็ทักทายพี่สนิทได้นะคะพี่สนิทเนาะ50 บวกๆค่ะบางพลีสมุทรปราการเนาะทะเลเนาะแต่ขอบคุณเพื่อนๆนี่แหละค่ะสวัสดีคุณสุพัฒน์กิจพฤกษ์หรือเปล่าคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวหน้าฟีดก็ดูได้ประมาณ 2-3 ฟีดแค่นั้นเอง 2-3 ท่านนะคะแล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านและก็เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่สนิท นะคะก็มีกูรูบอกน้องบอกว่าเช้ามาให้เปิดดูหน้าฟีดก่อนเลยนะคะดูหน้าฟีดนะคะถ่ายฟีดไปประมาณสัก10ท่านใจตื่นเอารีบวิ่งไปอาบน้ำอะไรมาเลยเนาะก็ยังไม่ทันที่แบบ อะไรนะเขาเรียกว่าแต่งตัวเลยก็ถ่าย เขาเรียกว่าทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนเนาะทำคลิปวิดีโอไว้แล้วก็แบบรีบรีบแบบเพื่อนๆค่ะทำอะไรรีบแล้วก็เราก็ลงอะไรไม่ได้สำเร็จเข้ามาเล่นในระบบเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทำอะไรกันก็เล่นนะคะเล่นไปโดยที่ไม่รู้ใส่เสียงเพลงนู่นนี่นั่นน่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือสังเกตเพื่อนเนาะ2คอมเมนต์3คอมเมนต์เพราะว่าเราเป็นคนแรกไง แต่ถ้ามากกว่านี้ไม่ดีเนาะใช่เลยค่ะเราไปกินข้าวบ้านเพื่อนทุกวันช่องที่เล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะความรู้ประสบการณ์อะไรยังไม่ค่อยมีบางทีบางครั้งบางอย่างที่สิ่งที่แบบอยากรู้นะคะพี่สนิทก็จะถามเพื่อน เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะป้าน้อยเนาะน้องซิมก็อายุหลายแล้ว50บวกๆนะคะ50บวกๆอีก3ปีก็ปลดเกษียณละก็ต้องขึ้นมาไลฟ์ทำชิ้นงานแล้วก็ปฏิบัติตามนะนั่นก็คือไปได้ไวมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปได้ไวเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆปูถ่ายอยู่นะคะป้าหมีก็สวัสดีน้องวิไลวันจ้านะคะทักทายสวัสดีน้องอารยาแฟนเพจจ้านะคะทักทายเนาะป้าเนาะบอกอีกหนึ่งครีเอเตอร์นะคะที่มีเขาเรียกว่ามากประสบการณ์นะเพื่อนๆจ๋านะคะนี่แหละค่ะเขาบอกว่ายิ่งทาวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ขาเนาะจำโปรไฟล์ได้อยู่นะคะจำโปรไฟล์ แวะส่งกำลังใจจ้าพี่ขอบคุณค่ะน้องส้มนะคะขอบคุณใช่ค่ะทุกอย่างของ Facebook ค่ะกล้องทำให้ครบทุกช่องทางใช่เลยใช่ไหมคะน้องเนาะ นี่แหละกล้องของละค่ะตอนนี้นะคะน้องสมัยก็สปีดแล้วนะคะ น้องส้มเปรี้ยวพาเพลินพากินพาเที่ยวก็ทักทายน้องสมัยสุนนท์ด้วยจ้านะคะ ต่อกันไปค่ะป้าว่ามีคนได้เพชรสีชมพูแล้ว3 เดือนกับอีก4 วันเนาะ3 เดือนกับ4 วันนะคะพี่ระบบเขาก็ปรับปรุงจริงๆนะไม่มีเนาะหน้าโปรไฟล์หนูเต็มดีไหมดีค่ะน้องส้มจ๋าดี <laughs> นี่แหละค่ะนี่แหละโปรไฟล์ทุกท่านเต็มหมดเลยพอดีงานยังไม่ได้เต็มที่เลยนะคะก็เลยบอกว่าถ้าตื่นเช้าเราก็จะได้งานเยอะนะคะ เมื่อเช้าก็ดูฟีดได้ 2-3 ท่านนะก็เปล่านะคะหรือว่ายังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวก็ต้องมีกำหนดเกี่ยวด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงนะคะเพื่อนๆค่ะดูสีเหลืองสีทองอะไรเงี้ยเขาก็คงเก็บเนาะยาแฟนเพจจ้านะคะวันนี้พี่สนิทอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆเยอะเลยนะคะน้องอารยาเนาะเข้ามาทักทายกันได้เลยค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเราบ้านพี่ซิมจ้าพี่สนิทดีใจด้วยนะ3 เดือนกับ4 วันใช่ค่ะเนาะเพื่อนๆขานี่ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็อาจจะมาเข้ามาฟังว่าวิธีการพูดเป็นยังไง ขี่รถก่อนนะคะค่ะพี่พรขอบคุณค่ะพี่พรทุกคนจะปูทางให้ตัวเองนะคะเพื่อนค่ะเขาเรียกว่ามาเตรียมความพร้อมนะคะมาศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะไปเปิดได้หมดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะดีใจด้วยจริงๆค่ะนะคะช่างพีสืบโสดาบอกว่าสวัสดีป้าหมีจุงกะครับสวัสดีน้องส้มนะคะสวัสดีน้องส้มเนาะเหลือเวลาอีก6 นาทีที่อยู่กับเพื่อนๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะเข้าทำงานเนาะสวัสดีทักทายกันรางวัลให้เราทุกบ้านนั่นแหละเนาะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราอาจจะบอกหรือว่าไม่บอกนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ10 ตุลาใช่ไหม อ๋อ ยังค่ะน้องซิมยังโอเคค่ะน้องซิมก็เหลืออีกน้องซิมเหลืออีก3 ปีค่ะไปนะเพื่อนเนาะน้องส้มเนาะ <laughs> ดีใจไปกับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะ ถึงว่าพี่สนิทว่าเอ๊ะทำไมพักนี้พี่ไม่เห็นน้องนะคะตอนนี้พี่รออยู่ที่เลข5ละ5 5กว่าแล้วนะเดี๋ยวอีก3 ปีจะรอที่เลข6นะคะจะได้กินเงินเดือนแล้วนะคะเอามา พบปะเพื่อนๆแล้วก็มีรายได้นะคะเพื่อนๆเนาะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่สุริยันนามก่ำค่ะสวัสดีนะคะคลิปวิดีโอไว้ก่อนเนาะทำคลิปวิดีโอไว้แล้วก็แบบรีบๆรีบๆแบบเพื่อนๆค่ะทำอะไรรีบแล้วก็เราก็ลงอะไรไม่ได้สำเร็จเอ่ยนามทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอโทษพี่ระบบขอโทษพี่ AI เด้อถ้าวันนี้พี่สนิทพูดผิดประกอบว่าเขาอาจจะมา มาชมเรามาดูเลยลักษณะการพูดของเรานะคะ ว่าเราพูดยังไงเราสื่อสารกับเพื่อนๆพี่ๆยังไง แล้วก็พบเอ่ยนามทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษพี่ระบบขอโทษพี่ AI เด้อถ้าวันนี้พี่สนิทพูดผิดประการนะคะ ตอนนี้พี่รออยู่ที่เลข5ละ5 5กว่าแล้วนะ เดี๋ยวอีก3ปีจะรอที่เลข6นะคะ จะได้กินเงินเดือนแล้วนะคะจะเจอกันในห้องไลน์แต่อีกหน่อยนึงนะคะ พี่ระบบก็คงส่งภาพยนตร์มาให้กันชมแล้วล่ะพอเรามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันแล้วใช่ไหมคะป้าน้อยเข้ามาเล่นในระบบเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทำอะไรกันก็เล่นนะคะ เล่นไปโดยที่ไม่รู้ใส่เสียงเพลงนู่นนี่นั่นน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือสังเกตน้อยค่ะน้องซิมเหลืออีก3ปีเนาะน้องซิมเหลืออีก3ปีจ้าเพื่อนๆจ๋าอีก3ปีปลดเกษียณแล้วจ้าขึ้นจ้าเปิดบ้านเหมือนเดิมจ้ามาแล้วจ้า เจอแจ้วแววเสียงอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการจ้านะคะ วันนี้ก็มาคุยมาพูดมาคุยกับ ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกแล้วเนี่ยยังตอนเช้านี้ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แต่เมื่อวานนี้เข้าไปดูแล้วในคลังคลิปรีกัน แล้วก็แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะ ถึงพี่สนิทจะพบเจออุปสรรคอะไรในการทำงานนะคะ แต่พี่สนิทก็ไม่เคยย่อท้องานทุกวันเลยป้าน้อยก็สวัสดีคุณกัญญาพรจ้านะคะ คุณกัญญาพรก็คือป้าหมีพี่สาวใหญ่ของเราเนาะก็หาคุยกันนะคะ ยามเช้านะคะ มาคุยกันนะน้องส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยวพากินพาเที่ยวมา สวัสดีค่ะน้องส้มนะคะ สวัสดีค่ะดีน้องส้มนะคะ สวัสดีน้องส้มเนาะเหลือเวลาอีก6นาทีที่อยู่กับเพื่อนๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะเข้าทำงานเนาะสวัสดีทักทายกันดูกันไปนะคะ เพื่อนจ๋าแต่ก็มีหลายท่านนะที่ออกมาได้บอกว่าได้โปรไฟล์เนาะโปรไฟล์ก็มีแล้วนะ วันนั้นก็เข้าไปในห้องเพื่อนๆก็ได้ยินอยู่อันใดพี่สนิทก็แค่อยากแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะโดยความตั้งใจในการทำงานของพี่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนนะซิมเข้ามาแล้วซิมไม่รู้เลยนะคะทำไปแบบปูปูปลาปลาเลยอ่ะแบบไม่รู้พอมารู้ที่หลังก็ โอ้เพื่อนๆจ๋านะ เยอะเลยประมาณนะแม่จะมาเอาคอนเทนต์หรือเปล่าก็เลยบอกว่า ไปไปนะคะ ลาไว้แล้วค่ะ ลากลับต่างจังหวัดนะคะนะซิมเข้ามาแล้วซิมไม่รู้เลยนะคะทำไปแบบปูปูปลาปลาเลยอ่ะแบบไม่รู้พอมารู้ที่หลังก็ โอ้เพื่อนๆจ๋านะ เยอะเลยเริ่มต้นชีวิตก็คือนั่งไลฟ์สดนะจับทางได้ถูกนะเพื่อนค่ะ กว่าจะจับทางได้ถูกก็เกือบปีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนาะเกือบปีเหมือนกันคุยนะคะ ได้คุยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าไงเราก็สื่อสารกันเนาะเราก็สื่อสารได้พูดได้คุยกันเนี่ยน้องเก่งมากเลยนะคะ ผ่านได้ดีใจเนาะเดี๋ยวขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ระบบด้วยขอบคุณพี่เพื่อนๆจ้าเนาะวันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าถ่ายฟีดน้อยนะคะ วันนี้เนาะอาชีพก็ใช้โปรไฟล์ให้รูปเต็มหน้านะคะเพื่อนๆกะเนาะให้รูปเต็มหน้าอย่างเพื่อนๆพี่ๆนะคะถ้าแบบโปรไฟล์เล็กๆ จะมองไม่รอบห้องค่ะพี่ซิมค่ะนะคะเพื่อนๆพี่ๆขามาแล้วอีกหนึ่งตัวอย่างที่พี่สนิทบอกแล้วนะคะว่ามีน้องๆของพี่ๆหลาย ๆ ท่านเลยเนาะ10 ตุลาใช่ไหม อ๋อ ยังค่ะน้องซิมยังโอเคค่ะน้องซิมก็เหลืออีกน้องซิมเหลืออีก3 ปีค่ะก็เก็บบรรยากาศนะคะด้านนอกนะคะ ที่ทำงานค่ะมาฝากวันนี้อาจจะแปลกใจนะคะว่าทำไมพี่สนิทไม่ใส่ยูนิฟอร์มพี่ AI ด้วยจ้าวันนี้พี่สนิทมาแล้วมารายงานตัวแล้วค่ะนะคะก็มาคุยกันทุกเช้ายามเช้านะคะพกความสดเรามีอะไรแล้วก็คุยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะคุณกองศรีสวัสดีครับคุณกองศรีนะไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่าราคารอให้พี่ระบบส่งมาพี่ซิมขยันน่ารักที่สุดจ้าขอบคุณค่ะน้องส้มเนาะพี่ซิมก็จะเจอกันทุกเช้านะคะทักทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนเนาะทำคลิปวิดีโอไว้แล้วก็แบบรีบๆรีบๆแบบเพื่อนๆค่ะทำอะไรรีบแล้วก็เราก็ลงอะไรไม่ได้สำเร็จนะลองดูเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะสวัสดีคุณอารยาทักทายค่ะนะคะยินดีค่ะน้องอารยาเนาะ